สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 5 แล้วเนาะ คุณครูก็ได้ตรวจงานนะ แล้วก็เช็คงานสำหรับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ 4 ชั่วโมงไปให้นักเรียนแล้วเนาะ ก็ค่อยๆตามงานกันไปนะคะ ใครขาดอะไรนะ ส่วนวันนี้ชั่วโมงที่ 5 <coughs> คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำด้วยนะ เพลินๆ เพราะคุณครูอยากฟังนักเรียนอ่านออกเสียงบ้างภาษาอังกฤษเนาะ คราวที่แล้วนะคะคุณครูสอนการถาม do กับ does นะคะ ให้ตอบด้วย yes no ถามว่าใช่หรือไม่ใช่ไหม การบ้านที่ครูแก้ให้คำว่าใช่ไม้เอกนะลูก ถ้าไม้โทคือใช้ ใช้ของใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่น เอาแหละไหนๆนักเรียนเขียนวันที่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเล็กน้อยนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีเพราะวันนี้ครูมีกิจกรรมให้ทำเนาะ นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนตามห้องของตัวเองนะ 3/1 เขียนวันจันทร์ด้านบน 3/2 เขียนวันอังคารนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วนะ วันนี้ เมื่อวานเราครั้งที่แล้วเราเป็นขึ้นต้นด้วย do ถาม do ถาม you ตอบ I นะ วันนี้คุณครูจะให้มาถามฝึกถามผู้หญิงผู้ชายบ้างนะ วันนี้จะฝึกถามผู้หญิงผู้ชายนะ เอาเขียนวันที่ก่อน เขียนวันที่เสร็จแล้วไปพร้อมครูเลยนะคะ วันนี้เราจะ ผู้หญิง แล้วก็ผู้ชาย ผู้หญิงให้นักเรียนจำง่ายๆ ผู้หญิงเป็นแม่ชีใช้คำว่า she ถ้าอยู่ต้นประโยค เขียนตัวใหญ่ ตัวแรกเป็นตัวใหญ่แบบนี้ นะคะ แต่ถ้าเกิดในประโยคก็เป็นตัวเล็กธรรมดา ผู้หญิงใช้ she ผู้ชายใช้ he นะคะ ตั้งใจฟังกิจกรรมนะ วันนี้ครูมีกิจกรรมจะให้ทำเดี๋ยวเรียนให้เรียบร้อยก่อนนะ นักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้ยัน มัธยมเลยนะ พื้นฐานเรื่องนี้นะ ถาม do กับ does ให้ตอบ yes กับ no ถูกไหมคะ มาดู ความแตกต่างก่อน วันนี้คุณครูให้ความแตกต่าง ถ้าไม่ทันนักเรียนกดหยุดแล้วเลื่อนไปกด เลื่อนไปสำหรับเขียนก่อนนะ ครูไปก่อนนะ จะได้ไม่นานมาก คลิปจะได้ไม่นานมาก นักเรียนก็กดหยุดแล้วก็เขียนเอา นะ มาดูความแตกต่างระหว่าง do กับ does ก่อน คุณครูจะแยกให้นะ นักเรียนสามารถจำตารางนี้ไปใช้ได้เลยนะ ใน โตขึ้นก็ยังใช้ได้นะ เห็นไหมคุณครูเขียนสมุดนักเรียนมีช่อง สมุดคุณครูก็มีช่องเหมือนกัน นักเรียนจะเขียนตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่นักเรียน แต่นี่คุณครูเขียนตัวเต็มบรรทัด ดู ครูเขียนคำอ่านเล็กๆให้แล้วกันนะ ดู กับ does เดี๋ยวนักเรียนงง ความแตกต่างระหว่าง do กับ does นะคะวันนี้ครูจะสอน mind mapping เล็กๆนะเรียนแยกนะ ให้แยกออกจากกันให้ได้นะนักเรียนจำไปเลยมันเป็นชุดวิธีการใช้ do ใช้ do ใช้กับอะไรได้บ้าง ใช้กับ I you we นี่คือประโยค นี่คือประธานของประโยคนะคะ มันคือคำสรรพนามในภาษาไทย I you we they เราจะใช้ do คำพวกนี้เราจะใช้ do ส่วนใหญ่ชุดคำพวกนี้นะคะ มันจะใช้คู่กันทั้งหมด I you we they เนี่ย ถ้าเปลี่ยน เป็น <coughs> do เป็น does เป็นอย่างอื่นเดี๋ยวงง เดี๋ยวงง เอาแค่นี้ก่อน ถ้าเป็นคำว่า do ขึ้นต้นด้วย do ให้ใช้กับคำเหล่านี้คือ I you we they เท่านั้น จะไม่ใช้ปนกัน ต่อไปนะคะ ถ้าเป็น does does จะใช้กับครูแบ่งครึ่งนะ เดี๋ยวงง does จะใช้กับ he he คือผู้ชาย she นักเรียนสังเกตเวลาเขียนนะคะ ตัวไหนสูงก็สูงกว่าเพื่อน ตัวไหนต่ำลงมายาวลงมาเหมือนตัว y ก็ยาวลงมานะคุณครูพยายามเขียนเต็มช่องให้นักเรียนเห็นว่ามันสูงมันต่ำต่างกันยังไง he she it นี่ใช้ does ไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะ คุณครูไปก่อนนะ อ่ะโอเคเรียบร้อย วันนี้ยกตัวอย่างประโยค เช่น <coughs> เราจะเรียกผู้หญิงผู้ชายด้วยชื่อทั้งหมด วันนี้เราจะเรียกผู้หญิงผู้ชายด้วยชื่อทั้งหมดเวลาถามนะ เรียกผู้หญิงผู้ชายด้วยชื่อทั้งหมดเวลาถามตัวอย่าง เดี๋ยวจบหน่วยนี้มั้ง คุณครูจะมีสอบนะ ทดสอบด้วย เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งอีกที ถ้าคุณครูมีสอบ ครูจะแจ้งทุกอย่างละเอียดชัดเจน สงสัยอะไรถามได้เลยนะ คุณครูยินดีที่จะตอบนะคะดูตัวอย่างนะ เช่น does ขึ้นต้นประโยคด้วย does เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีดีกว่า นักเรียนจดตามคุณครูนะ แล้วถ่ายรูปที่เรียนจดส่งมาให้คุณครูด้วย Does Does สมมติตามด้วยชื่อคน Does ครูมด ชื่อคนตัวแรกต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอ ชื่อคนตัวแรกต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอ นะคะ สมมติคุณครูเป็น does ยาย่าสมมติเป็นยาย่าก็ได้ Does ยาย่า go to school เห็นไหมอยู่ในประโยคตัวอื่นๆเป็นตัวเล็กหมดเห็นไหมคะ เห็นไหมลูก เอาเป็นตัวเล็กนะ ไม่เอาเป็นตัวใหญ่นะคะ เห็นไหมเป็นตัวเล็กทั้งหมด บางคนเขียนตัว S ใหญ่ไหมคุณครูไม่ต้องนะลูก เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะ โอเค Does Yaya go to school ถ้ามันจบประโยคมันไม่พอบรรทัดนักเรียนมาต่อบรรทัดล่างได้ ให้มันเป็นคำเดียวกัน Does Yaya go to school by car เครื่องหมายคำถามเสมอเมื่อเป็นประโยคคำถาม Does Yaya go to school by car ยาย่าไปโรงเรียนโดยรถยนต์ใช่ไหม ยาย่าไปโรงเรียนโดยรถยนต์ใช่ไหม Does Yaya go to school by car ถ้านักเรียนต้องการดูคำอ่านนักเรียนไปดูหน้าที่แล้วที่เราจดไว้นี่ไง เปลี่ยนจาก do เป็น does เห็นไหม Do you go to school เห็นไหม เปลี่ยนจาก do ตรงนี้เป็น does โอเค Does Yaya วันนี้ does เราตามด้วยชื่อคนผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ Does Yaya go to school by car เวลาตอบเหมือนกัน ถ้าใช่ ขึ้น do กับ does ตอบได้แค่2อย่างไม่ yes ก็ no ตอบว่าใช่หรือไม่เท่านั้น อ่ะ แปลอันนี้ก็คือยาย่าครูแปลให้ ยาย่า ไป โรงเรียน โดย รถยนต์ ใช่ไหม ใช่ไหมเอกนะ ใครเขียนไม้โทมา มันคือใช้ของใช้สิ่งของของใช้นะ ใช่ต้องใส่ไม้เอก คุณครูสอนภาษาอังกฤษนะ แถมภาษาไทยด้วย เป็นไง ยาย่าไปโรงเรียนโดยรถยนต์ใช่ไหม เห็นไหมเขาถามว่าใช่ไหม เพราะนั้นตอบได้แค่2อย่างคือ ใช่หรือไม่ใช่ ถูกไหมคะถ้าใช่ ถ้าใช่ ถ้าใช่ให้ตอบ นักเรียนสังเกตนะ คุณครูใช้ไม้บรรทัดทุกครั้งที่คุณครูขีดเส้นใต้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะลูกนะ ใช่ ให้ตอบอะไร yes ไว้ก่อนใช่นะ yes ไว้ก่อนใช่ yes ตัวใหญ่ yes y ตัวแรกตัวใหญ่ เสร็จแล้วไม่ลืม comma นี่ comma yes แล้วตามด้วย comma เสมอ yes ยาย่าผู้หญิงผู้ชาย ยาย่าผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงใช้ ผู้หญิงใช้ she นี่ไง ผู้หญิง โอ้ตายแล้ว ผู้หญิงใช้ she เห็นไหมคะครูเขียนคำอ่านให้ก่อน ขอโทษค่ะ ผู้หญิงใช้ she ผู้ชายใช้ he ออกเสียงดีนะฮอนกฮูกนะ ไม่ต้องแอบยิ้ม ออกเสียงดีๆ ออกเสียงให้ถูก ผู้หญิงใช้ she ผู้หญิงเป็นแม่ชีให้จำอย่างนี้ ผู้ชายใช้ he นะคะ ยาย่าเป็นผู้หญิงก็เป็น yes she ตัวเล็กแล้ว ตัวข้างในตรงนี้เป็นตัวเล็กแล้วนะ เพราะว่า yes ตัวเดียวเป็นตัวใหญ่ตัวด้านหน้าสุด yes she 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 อะไร คำถามขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไร does ก็เป็น yes she does จบประโยคใส่จุด full stop แต่ถ้ายาย่าไม่ได้ไปโรงเรียนโดยรถยนต์ล่ะ ถ้าไม่ใช่ตอบอะไรก่อน ไม่ใช่ ไม่อะ ไม่ได้ไปโดยรถยนต์น่ะ ตอบ ไม่อะ ไม่ no ดีมาก no ไม่นะ no no I say no จดไม่ทันหยุดไว้ก่อนนักเรียนใจเย็นๆ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ no ก่อนตัวแรกตัวใหญ่เหมือนกัน no แล้วใส่อะไร comma เห็นไหม yes กับ no มาคู่กับ comma คุณครูพยายามใช้สีแตกต่าง เพื่อให้นักเรียนเห็นความชัดเจน no ยาย่าผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงใช้ she no she เมื่อคราวที่แล้วเป็น don't ใช่ไหมก็คือ do not อันนี้ก็คือ does not doesn't ออกเสียงว่า doesn't no she doesn't เหมือนกันนี่ไงเหมือนตรงไหน เหมือนตรงนี้ค่ะลูก นี่ไง เหมือนตรงนี้ไง เห็นไหม เหมือนกัน no I don't อันนี้เป็น no she doesn't ครูเปลี่ยนสีให้ดีกว่า จะได้เห็นความแตกต่าง เห็นไหม นี่คือตัวที่เพิ่มเข้ามา ไม่ไม่ไม่ครูมด ไม่น่ารักเลยไหมอ่านว่า doesn't ครูเขียนคำอ่านให้ค่ะ ซึ่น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 สระอึนดีกว่า doesn't ตัวทีด้วยอ่ะ อันนี้ she does yes she does no she doesn't แต่ถ้าเป็นผู้ชายล่ะ ถ้าเป็นผู้ชาย ผู้ชายก็ถามเหมือนกัน ขึ้นต้นด้วย does เหมือนกัน Does เอาใครดี มาริโอแล้วกัน คุณครูชอบแฟนครูเอง Does Mario ชื่อคนต้องเป็นตัวอะไรเสมอ ตัวใหญ่เสมอ เดี๋ยวนักเรียนตรงนี้คุณครูผิดยายาต้องเป็นตัวใหญ่ตัวเดียว ไม่ได้ไม่ได้ครูมด ขอโทษนะคะ ขอโทษที ตัวแรกตัวเดียวที่เป็นตัวใหญ่ค่ะ ขอโทษนะคะ อ่ะ Does Mario มา เห็นไหมตัวแรกเป็นตัวใหญ่ มาริโอนี่ไง Does Mario ไปไหนดี Mario ไปไหนดี ไปบ้านครูมดดีไหม น่าจะดี จริงๆเขามาทุกวันอยู่แล้วบ้านครูอะ Does Mario go อะไรดีนะ ไปไหนดี ไปไหนดีคะ ครูหาไม่เจอ Does Mario go to the bank ดีกว่า The bank ว้ายตายแล้ว Does Mario go to the bank เห็นไหมไม่พอก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เท่านั้นเอง By boat boat โอ้จบประโยคใส่จุดด้วย By boat นะประโยคคำถามก็ใส่เครื่องหมายคำถาม Does Mario go to the bank by boat Mario ไปธนาคารโดยเรือใช่ไหมไม่ต้องตกใจนะ ถ้าจะได้ยินเสียงหลานคุณครู มาริโอไปธนาคารโดยเรือ ใช่ไหม จะได้ยินเสียงความวุ่นวายของบ้านคุณครูหน่อย ทั้งเสียงคุณแม่คุณครู หลานคุณครู คุณพ่อคุณครู โอเค มาริโอไปธนาคารโดยเรือใช่ไหม ถ้าใช่ตอบว่าอะไรก่อน ถ้าใช่ ใช่ ใช่ตอบอะไรก่อน ใช่นะ yes ก่อน yes yes ใช่ yes ก่อน Yes มาริโอผู้หญิงผู้ชาย yes แล้วคอมมาเสมอ มาริโอผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายใช้ ออกเสียงดีๆ he ผู้ชายใช้ he ไม่ได้เขียนตัวใหญ่เห็นไหมเขียนตัวเล็ก เพราะ yes y ตัวเดียวที่ตัวใหญ่ yes he he อะไร ขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า does ถามได้ does ก็ตอบ does yes he does จบประโยคใส่จุด ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ตอบอะไรก่อน ไม่ใช่อ่ะ ขึ้นต้นด้วยอะไรก่อน no ก่อนไม่ใช่ no ไม่ใช่ก็คือ no มาริโอผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายใช้ he no he doesn't จบประโยคใส่จุด โอเค เรียบร้อยนะคะนะเดี๋ยวนักเรียนไปจดเอานะ หยุดแล้วก็จดเอานะคะ ทีนี้เสร็จแล้ววันนี้ครูมีกิจกรรมให้ทำนักเรียนจดเสร็จแล้วนักเรียนเอาหนังสือขึ้นมานะคะ หนังสือเรียนเล่มสีเขียวนะคะ เล่มสีเขียว เสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้า หายไปไหนล่ะ คุณครูเพิ่มแล้วมันไม่มาหรอเสียใจเดี๋ยวนะคะ เล่มสีเขียวนะ เปิดหน้า มันไม่มาให้คุณครูนะไม่เป็นไร เดี๋ยวครูเพิ่มหน้าใหม่เลย เอานี่ไงมาแล้ว ครูมดหามันไม่เจอเอง อ๋อนี่ไง ขอโทษค่ะ เดี๋ยวนะ เทคโนโลยีจะยุ่งยากนิดนึงนักเรียน โอเค เปิดหน้า 40 40 หน้า 40 วันนี้ครูจะให้ทำกิจกรรมจากสิ่งนี้ ใช้ 40 ไหมอะเดี๋ยว 40 เท่าไหร่ มองไม่ชัดเลยค่ะลูก เล่มไหนอะอ๋อ ขอโทษค่ะ นักเรียนเล่มสีเหลือง เล่มสีเหลือง ตายแล้วครูมดหยิบผิดเล่ม ก็ว่าทำไมหาไม่เจอ เล่มสีเหลืองหน้า 40อ่ะ วันนี้ครูจะให้ทำกิจกรรมจากหน้านี้ นักเรียนทำไปแล้วแหละ ตอบไปแล้วแหละใช่ไหมคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนดูก่อน จะให้ตั้งคำถาม2คำถาม คำถามหนึ่งให้ตอบด้วย yes คำถามอีกคำหนึ่งให้ตอบด้วย no นะคะ ฟังใหม่นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนตั้งคำถาม คำถามหนึ่งให้ตอบว่า yes อีกคำถามหนึ่งให้ตอบว่า no นะคะเอามาดูชื่อก่อนจะได้เรียกชื่อเขาถูก คนแรกเขาชื่อว่าเบน จดไว้นะ เวลาถ่ายคลิปมาส่งคุณครูจะได้ตอบถูก คนที่สองชื่อแอนนา คนที่สามชื่อมาร์ค ออกเสียงตัวเคด้านหลัง มาร์ค คนนี้ชื่อเบตตี้ ติ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วเขาไปไหนกัน นี่ไงเขามีชื่ออยู่ข้างล่างเห็นไหมที่นักเรียนตอบมา Ben go to the hospital ใช่ไหม by boat ทีนี้ให้นักเรียนตั้งคำถามสองคำถามที่เป็นทั้ง yes และ no อ่ะคุณครูทำให้ดูตัวอย่าง นักเรียนเปิดหนังสือคู่กันไปด้วยนะคะ แล้วชูให้คุณครูดูแบบนี้ เราจะเห็นหน้าค่าตากันแล้วแท้แดมสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ เอาแหละ วันนี้ทำแบบนี้นะคะ เวลานักเรียนทำแบบทดสอบผมครูยุ่งนิดนึงทำแบบทดสอบนักเรียนเปิดหนังสือนี่ค่ะ เล่มของนักเรียนนะคะ หน้านี้นะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ชี้บอกคุณครูนักเรียนจะถามถึงใคร สมมติคุณครูถามถึง Mark คุณครูถามถึง Mark ตั้งคำถามก่อนดูสมุดไปด้วยก็คือ Does Mark go to Mark ไปไหน go to the shop by bus ใช่ไหม แสดงว่าใช่ไหม Mark go to the shop by bus ใช่ ถ้าใช่ตอบอะไร Yes he does ได้แล้วหนึ่งข้อ ส่วนพอเราถาม yes แล้วอีกข้อหนึ่งเราก็ถาม no นะคะ คุณครูเลือกแอนนาแล้วกัน Does Anna go to the zoo by car? แอนนาเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอนนาเป็นผู้หญิงนะ ใช่ไหมคะ แอนนาเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นต้องตอบอะไร ไม่ใช่ก่อน เขาไม่ได้ไป the zoo by car ถูกไหม เขาไป by bike ถูกไหม ก็ตอบว่า no ไม่ใช่ no ผู้หญิง she doesn't เท่านี้เอง โอเคนะคะ นักเรียนบอกมา 2 ประโยค วิธีการทำนักเรียนก็สวัสดีทักทายคุณครูก่อน สวัสดีค่ะ ชื่อ สมมุติชื่ออะไรก็ว่าไป สวัสดีค่ะ ชื่อชุติมาแก้วไพฑูรย์ วันนี้จะมาบอกตั้งคำถามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง นักเรียนก็ชี้เลย นักเรียนชอบใคร คุณครูเลยนะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ข้อแรก Does Mark go to the shop by bus? Does Mark go to the shop by bus? ชี้ให้ดูด้วย ใช่ไหม ใช่ Yes he does ข้อที่สองนะคะ Does Anna go to the zoo by car? Does Anna go to the zoo by car? ใช่ไหม ไม่ใช่ตอบ No she doesn't นักเรียนอัดวิดีโอมาส่งคุณครูนะคะ คนละ 2 ข้อนะ คุณครูจะเก็บคะแนนสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ใครไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรสอบถามคุณครูได้นะคะ โอเค วันนี้พอแค่นี้วันนี้คุณครูไม่ให้การบ้านเป็นการเขียนนะ ให้เป็นแค่จดใส่สมุดแล้วถ่ายรูปมาส่งคุณครู แต่ทุกคนมีหน้าที่อัดคลิปมาส่งคุณครูนะคะสองข้อ ตั้งคำถามขึ้นต้นด้วย does แล้วตามด้วยชื่อคน ให้เลือกผู้หญิงหนึ่งคน ผู้ชายหนึ่งคน จะได้รู้จักตอบทั้ง he และ she yes และ no โอเคนะคะอัดคลิปสะดวกส่งวันไหนส่งนะ ภายในสัปดาห์นี้อาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แล้วแต่นักเรียนซ้อมก่อนได้ไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ